อ่ะสำหรับคนที่กำลังมองหาเห็ดนะครับผมหรือว่า creature ตัวที่เพื่อนๆกำลังตามหาเนี่ยก็สามารถเข้าไปซื้อได้ที่เพจของผมนะครับหรือเข้าไปที่ Pxlz นะครับผม Dragon Shop X นะเพื่อนๆนี่นะครับผมแล้วจะมี creature หรือว่าเห็ดน่ะให้เพื่อนๆเลือกซื้อมากมายเลยนะครับ เอาละก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับผมชาว Roblox กันด้วยนะฮะวันนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันในเกม Creature of Sonaria เช่นเดิมนะฮะก็ตามที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยร้องขอมานะเพื่อนให้บอกวิธีการรับเจ้าตัวนี้หน่อยนะเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยผมก็จัดให้ตามคำขอนะเพื่อนๆแต่ว่าก่อนรับชมเนี่ยก็รบกวนเพื่อนๆนะฮะกด Like กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ช่องของผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะแล้วก็ฝากเพจ Pxlz Dragon Shop X ด้วยนะเพื่อนๆใครอยากได้ Creature Limited หรือว่า Creature ที่หาไม่ได้แล้วเนี่ยก็ไปซื้อในเพจได้นะฮะถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเราก็ไปรับชมกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกวิธีการนะรับเจ้า Denjzi นั่นเองนะเพื่อนสำหรับเจ้า Denjzi เนี่ยก็เป็น Creature นะประจำ Event Summer Event part ที่สามนะเพื่อนๆเป็น Creature tier สี่นะเพื่อนสายกินเนื้อนั่นเองนะครับสำหรับเจ้า Denjzi นะเพื่อนๆก็จะมีภารกิจให้ทำทั้งหมดสี่ภารกิจเช่นเดียวกับทั้งสามตัวก่อนหน้านี้นะฮะไม่รอช้าเราไปดูกันที่ภารกิจแรกกันเลยดีกว่าครับเพื่อนๆเรามาดูกันที่ภารกิจแรกนะเพื่อนภารกิจแรกเนี่ยนะฮะให้เรานะผมทำการโต creature สาย semi-aquatic นะครับผมหรือว่า creature ที่เป็นสายครึ่งบกครึ่งน้ำนั้นเพื่อนไม่ว่าจะเป็นเคนดิลนะฮะหรือว่าตัวอื่นๆที่มันอยู่ได้ทั้งบนบกและก็ในน้ำเนี่ยได้ทั้งหมดเลยนะเพื่อนให้เราจะทำการโตมันนะสามตัวนะเพื่อนหรือว่าสามครั้งนะให้เป็นร่าง adult นั่นเองไม่ว่าจะเป็น creature ตัวอะไรก็ได้นะเพื่อนขอให้เป็นสาย semi-aquatic นะผมหรือว่าครึ่งบกครึ่งน้ำนั่นเองนะเพื่อนให้เราเนี่ยทำการโตมันให้เป็นร่าง adult สามครั้งนะก็จะเสร็จภารกิจเรียบร้อยเลยนะฮะภารกิจที่สองนั้นเพื่อนภารกิจนี้เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนน่าจะติดกันอยู่นะครับผมก็คือ ambush นะครับผม into the water สิบ ครั้งนะเพื่อนก็คือให้เราเนี่ยทำการพุ่งลงน้ำนะเพื่อนทั้งหมดเนี่ยสิบครั้งนั่นเองนะเพื่อนๆวิธีการทำเนี่ยนะฮะก็ให้เราเนี่ยทำการอยู่บนบกนะเพื่อนให้เราเนี่ยเล่นตัว semi aquatic นะฮะแล้วก็ยืนบนบกไว้นะเพื่อนแล้วก็สำหรับคนที่เล่นในคอมเนี่ยให้เรานะทำการกดปุ่ม control นั่นเองนะเพื่อนหรือว่าปุ่มล่างสุดแล้วก็ฝั่งซ้ายสุดนั่นเองนะหรือว่าที่มันเขียนว่า ซี ที อาร์ แอล นะเพื่อนให้เราเนี่ยทำการกดปุ่มนี้แล้วก็ทำการวิ่งลงน้ำไปนะเพื่อนก็จะเสร็จภารกิจนะเพื่อนให้เราเนี่ยทำทั้งหมดสิบครั้งนะฮะส่วนใครที่เล่นในมือถือเนี่ยนะเพื่อนๆก็ให้เราเนี่ยกดปุ่มมันเป็นเหมือนปุ่มฟองน้ำอะไรสักอย่างเนี่ยผมไม่แน่ใจนะเพราะว่าส่วนใหญ่ผมก็เล่นในคอมเหมือนกันนะเพื่อนก็ลองกดปุ่มมาดูนะเพื่อนๆกดแล้วก็วิ่งลงน้ำนั่นเองนะเพื่อนแค่นี้เลยนะทำทั้งหมดนะสิบครั้งก็จะเสร็จภารกิจเลยนะฮะภารกิจที่สามนะเพื่อนภารกิจนี้ก็ง่ายเหมือนกันนะก็คือให้เราเนี่ยทำการฆ่าปลานะผมยี่สิบห้าตัวนะเพื่อนปลาใต้น้ำนะยี่สิบห้าตัวก็คือกัดไปได้เลยยี่สิบห้าตัวเนี่ยครบปุ๊บก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยเลยนะฮะก็ง่ายๆนะภารกิจนี้นะเพื่อนไม่ยากนะผมแล้วก็ภารกิจสุดท้ายนะหรือว่าภารกิจที่สี่เนี่ยก็ให้เราเนี่ยทำการใช้ชีวิตอยู่ในใต้น้ำนะเพื่อนสามสิบนาทีนะครับก็เล่นตัวอะไรก็ได้นะเพื่อนไม่ว่าจะเป็น semi-aquatic หรือว่าตัวใต้น้ำก็ได้นะให้เราเนี่ยอยู่ในน้ำสามสิบนาทีนั่นเองก็จะเสร็จภารกิจเรียบร้อยเลยนะเพื่อนแล้วเราเนี่ยก็จะได้เจ้า Denjzi นะผมมาใน ไอ ดี เลยนะเพื่อนๆส่วนตัวผมมองว่าภารกิจของมันน่ะง่ายกว่าสามตัวก่อนหน้านี้อีกนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า Denjzi นะฮะสำหรับใครที่อยากได้เจ้าตัวนี้ก็สามารถไปทำภารกิจปลดล็อกกันได้เลยนะเพื่อนหลังจากจบกิจกรรมเนี่ยก็จะไม่สามารถทำภารกิจลับได้แล้วนะฮะสำหรับเจ้า Denjzi เนี่ยก็เป็น creature tier สี่นะเพื่อนแล้วก็เป็นสาย semi-aquatic ด้วยนะอยู่ได้ทั้งบนบกทั้งในน้ำเลยนะครับผมแล้วก็เป็นตัวสาย carnivore หรือว่ากินเนื้อนั่นเองนะฮะก็สามารถไปรับฟรีกันได้เลยนะเพื่อนอ่ะก็จะประมาณนี้นะเพื่อนสำหรับเจ้า Denjzi นะฮะตามที่หลายๆคนเรียกร้องมาว่าให้ทำคลิปบอกวิธีการรับมันหน่อยนะเพื่อนก็จัดให้ตามคำขอแล้วนะคลิปหน้าอยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับตัวอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะผมสำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะสวัสดีครับ